โอ้ย สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ โอ้ยรถเยอะจังวะ โอ้ย ทำงานอีกแล้ววันนี้ โอ้ย ทำงานอีกแล้ว วันนี้เหมือนไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่วะ เฮ้ยซอยสันติสุขอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้ลูกค้าบอกพิกัดมาร้านบัวลอยเบญจรงค์ไอ้กูก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เฮ้ยเจอแล้ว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  ไอ้เชี่ยกูขับเลยอีกแล้ว ซอยมันอยู่โน่น เหี้ย ไหนวะเดี๋ยวหนูจะยืนรอหน้าบ้าน ไหนแล้วหนู เดี๋ยวน้ำหนูจะหกนะ แต่วะ มันยืนรออยู่หรือเปล่าวะ เอ้ยไอ้เชี่ยบอกให้กูตรงเข้ามาแล้วแม่งมันมีทางเลี้ยวไม่เลี้ยวไหนเลยเหรอวะ ผมก็ไม่อยากจะ โทรหาด้วยฮะ เกียดโทรอีกแล้วอ่ะ339 378นี่แน่เลยแสดงนี่แน่เลย58 บาทครับ ลองหกนะ
รายการนักนะมึงเนี่ย
ขอบคุณมากครับ ตึ๊บกระทิบโอ้ย โอ้ ส่งเสร็จก็ ไปรับอีกร้านหนึ่งเลย เฮ้ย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 อย่าเป๋มาทางกูนะมึง โอ้ เอวันนี้ แดดมันไม่ค่อยมีนี่ฝนมันจะตกเปล่าวะ เฮ้ยร้านบัวลอยเบญจรงค์ชิบหายอยู่ร้านนิดเดียว โอ้โห กูคงจะรู้จักหรอก โอ้โห ไอ้เหี้ยรถเงียบเหลือเกินเช้าเช้า หลบมาหลบผมหน่อยสิพี่ โอ้ โอ้ย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครออกจากบ้านเลยฮะ มีแต่กูเนี่ยต้องทำงาน ไอ้ชิบหาย โอ้อะไรของมันวะ